สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองทดสอบวิธีการเล่นเกม เอฟ พี เอส แบบเปิดอ่าเขาเรียกว่าเปิดเล่นเกม PB นี่แหละนะครับเปิดเพลงกับไม่เปิดเพลงนะครับว่าอันไหนมันเล่นได้กว่ากันนะครับผมอ่าวิธีนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ใช้กับตอน wall clan แล้วก็วาง bomb นะครับแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมันแล้วแต่เฉพาะคนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะฮะอ่ะสำหรับผมเนี่ยผมแทบไม่ค่อยเปิดเพลงเล่นเกมนะครับผมส่วนมากผมก็ไม่ไม่ค่อยแหละนะครับอ่ะเราไปลองดูในเกมเลยครับว่าการไม่เปิดเพลงเล่นเกมกับการเปิดเพลงเล่นเกมเนี่ยมันจะต่างกันยังไงอ่ะเริ่มแรกผมก็จะไม่เปิดเพลงแล้วกันนะครับโอเคเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับอ่าโอเคผมเรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับนี่คือการแบบว่าไม่เปิดเพลงเล่นเกมนะครับก็มาอยู่ในโหมดของ Headhunter นะครับก็คือเล่นหัวนั่นแหละนะครับยิงหัวอย่างเดียวนะครับเพราะด่านยิงหัวมันไม่ค่อยจะใช้แบบว่ามันใช้สมาธิเล็งหัวมากกว่าละอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับมาลองดูนะครับผมแอบแบบไม่เปิดเพลงยิงได้ไหม อันนี้ผมบอกแล้วผมจะโอ้โหเยอะสัตว์อ่ะ อือหืออือหือโอ้โหเรียบร้อยออกมาแบบว่าเป็นเดินบอยแบนด์เลย ฮะตาแรกก็แบบแตกฮะไอเหี่ยวไปเลยนะฮะมาต่อเลยฮึบ เดินเดินเดินนะฮะ อือหือยิงโดนมั้ยเนี่ย โอ้โหโดนแล้วกว่าจะโดนในบ้าเอ้ย เฮ้ย เอาเพื่อนตรงนี้มีโอ้โหเรียบร้อยแม่โดนกาดแตกง่ายๆเลยนะครับ โอ้โหมีใครมาขายอะไรกิโลนึงหนึ่งร้อยบาทด้วยเนี่ย <laughs> มาเอากันเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึง อือหืออุ้ยยิงได้ไหม ยิงไม่โดนอีกโอ้โหลูก อ๋อตรงนี้มีอุ้ยไอ้นี่โอ้โห ยิงถ่ายเนียนอีกเค้ก อืมโอ้เพื่อนยิงได้เอาตกใจ โอ้โหหลอนอีก เอาเรื่องว่ะ เอาเพื่อนแม่งก็โหดสุดอะ ดีแล้วผมยังไม่ติดลบนะฮะตอนนี้มาเริ่มใหม่ อ๋อตายแล้วเกิดใหม่เรื่อยๆนะครับ Headhunter นี่มันเล็งเล็งมันต้องแบบใช้สมาธินะครับ อุ้ยโดนแล้วครับ มา เฮ้ยเฮ้ยระวัง เพื่อน โอ้ตายตายตายโอ้โหไม่โดนน่ะไม่เอาหน่อยเพื่อน อย่าทำอย่างนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย อือหือ โอ้ เฮ้ยหลบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนนะเพื่อนอือหืออืมโอ้ยเค้ก คือมันต้องเล็งหัวหนักๆอ่ะโอ้โห โอ้โอ้โหโดนหัวจนได้นะครับเฮ้ยกำลังกำลังไต่ขึ้นมาแล้วเว้ย นะจากลำดับแบบ กากนะครับ อ่าเดี๋ยวจะผมจะอยากจะได้ที่หนึ่งว่ะเฮ้ยแต่มันคงไม่ทันนะครับ <laughs> เออทำมันเหมือนเก่งยิงได้หน่อยครับคำพูดเลยผมเนี่ย อ่ะโอเคแอบ โอ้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 โห โดนหัวซะงั้น จบเบย อ่ะ เอา ล้มเลย ชิบหายแล้วไงผมนี่เกือบติดลบนะครับตอนนี้ ลำบากแล้วโอ้โหเพื่อนแบบโอ้โหผมไปแตกผมไปแตก โอ้โหแตกเอาแตกเอา อ่า ตายแล้ว โอ้โหมีการเปิดพกด้วยนะครับดีเยี่ยมเลยจะได้เล่น ไม่รู้จะได้ยิงได้ยิงหรือเปล่าไอ้พกเนี่ย โอ้โอ้โหไม่ได้ทั้งตัวเลยฮะ โอ้ยได้แล้ว อ่าแอบแอบ โอ้ยไม่อือหือ เก้าสิบแล้วจะจบแล้วครับอีกหกตัว กี่ตัวละห้าตัวไหม โอ้โหโอ้โหตายตายผมแตกโอ้โหยากแล้วฮะตอนนี้ยากแล้วครับ นะเอาใหม่ทีอีกห้าตัวสุดท้ายนะครับขอได้สักตัวได้ไหมไอ้ห้าตัวเนี่ยโอ้โหหมดแล้วฮะผมไม่ได้แล้วครับผม อ่าขอตัวได้เพื่อนขอตัวท้ายปะ เราแบบอยากได้ตัวท้ายปะเพื่อนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแบบไม่เปิดเพลงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนเปิดเพลงแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้ผมได้ย้ายห้องมาถ้าเดี๋ยวขอไปอนุญาตเปิดเพลงแป๊บนึง อ่ะตอนนี้ผมก็เปิดเพลงนะครับเสียงเพลงอาจจะดังนะครับผมผมก็จะเงียบๆใช้สมาธิเพิ่มขึ้นนะครับในการฟังเพลงนี่แหละแต่เปิดเพลงแล้วสบายหัวว่ะ อุ้ย อืมอืม เฮ็ดเค้กเปิดประเดิมแรกก็ยิงได้เลยเว้ย ยิงไม่โดนเลยโอ้โห เออ พอโดนยิงแล้วแบบไม่รู้สึกแบบ กะจะยิงคืนอะไรวะเนี่ย เออสบายหัวว่ะ อันนี้อันนี้โล่งจริงนะเนี่ย แล้วเพลงมันสบายด้วยแหละเพลงแบบแนวสบายสบายด้วย
We were traveling the mountains
โอ้โห อื
just to find the loudest seas.
ม
We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
มา
So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
โอ้โหอืม อืม
'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
โอเคครับจบแล้วครับโอ้โห บอกเลยว่าการใช้สมาธิกับฟังเพลงนี่แบบสุดยอดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนนะครับ อ่ะ โอ้ผมขอสรุปเลยนะครับว่าอ้าว โดนเตะนะครับอ่ะผมขอสรุปเลยนะครับว่าการเปิดเพลงเนี่ยแล้วก็เงียบๆเล่นเกมไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองมีสมาธินะครับ แต่ถ้าเทียบกับการไม่ฟังเพลงเนี่ยผมก็ว่าฟังเพลงดีกว่านะเพราะว่าการไม่ฟังเพลงมันทำให้คิดอะไรหลายๆอย่างอ่ะผมเป็นคนคิดเยอะด้วยแหละนะครับอันนี้มันก็แล้วแต่คนนะถ้าพอฟังเพลงเสร็จปุ๊บแม่งก็โอ้โหหัวโล่งเลยนะครับยิงก็เออยิงได้ไม่ได้เราไม่ได้ซีเรียสนะครับคือไม่ได้ค่อย เพ่งเล็งอะไรในจุดนั้นนะครับผมก็เปิดเพลงลองเปิดเพลงฟังแล้วก็เล่นดูนะครับขอแบบเพลงเบาๆไม่ไม่ต้องดังมากนะก็ประมาณเพลงผมก็ได้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม